สิบ ที่มาของแมลงหวี่ที่สร้างความรำคาญและนำเชื้อโรค แมลงที่เป็นพาหะนำโรคได้มีหลายชนิด ซึ่งแมลงหวี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างของแมลงที่เป็นปัญหา และสามารถคุกคามคนเราได้ค่ะ โดยตอนนี้หลายคนก็อาจจะกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีแมลงหวี่มาตอม และก็ยิ่งสงสัยต่อไปอีกว่าแมลงหวี่มาจากไหนกัน อะไรที่เป็นตัวล่อแมลงชนิดนี้เข้ามาในบ้าน แล้วมาตอมคนจนรำคาญใจ ซึ่งคำตอบของความสงสัยนี้จะมีมาให้รับฟังกันแล้วค่ะ ว่า สิบ สาเหตุที่มีแมลงหวี่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา และมาตอมคนนั้นมีอะไรบ้าง เรามาต่อกันเลยนะคะ สาเหตุแรกค่ะ ผลไม้และผักที่สุกเกินไปหรือเน่าเสีย หลายคนยังไม่รู้ว่ากลิ่นหอมหวานจากการหมักและย่อยสลายของผักและผลไม้ มักเป็นสิ่งที่ดึงดูดแมลงหวี่ให้เข้ามาวางไข่และเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เราจึงมักเห็นแมลงหวี่จำนวนมาก บินวนเวียนอยู่ใกล้กับผลไม้ที่ทิ้งไว้นานจนเกินไป หรือผักที่เริ่มมีรอยช้ำและเน่า ดังนั้นการจัดการกับผลไม้และผักอย่างเหมาะสม ไม่ปล่อยทิ้งไว้จนเน่าเสีย จะช่วยลดปัญหาแมลงหวี่ในบ้านของเราได้อย่างมากค่ะ และ สอง เศษอาหารและของเหลวหก เศษอาหารเล็กๆน้อยๆที่ตกหล่น หรือคราบของเหลวที่หกเลอะเทอะตามพื้น หรือเคาน์เตอร์ครัว ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญ ที่ดึงดูดแมลงหวี่ได้ดี ไม่แพ้ผลไม้เน่าเสียเลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นเพียงเศษอาหารชิ้นเล็กๆ แต่ก็มีสารอาหารที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต และขยายพันธุ์ของแมลงหวี่ได้ กลิ่นของอาหารที่เริ่มบูดเน่า หรือความชื้นจากของเหลวที่หก ก็ยิ่งเป็นสัญญาณเรียกให้แมลงหวี่มารวมตัวกัน การทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆในครัวเรือนอย่างสม่ำเสมอ เก็บกวาดเศษอาหารและเช็ดคราบของเหลวที่หกทันที จึงเป็นวิธีง่ายๆ แต่ได้ผลดีในการป้องกันปัญหาแมลงหวี่กวนใจค่ะ และ สาม การนำเข้าผลไม้หรือผักที่มีไข่แมลงหวี่ติดมา ในบางครั้งไข่หรือตัวอ่อนขนาดเล็กของแมลงหวี่อาจติดมากับผิวของผลไม้ หรือซุกซ่อนอยู่ในส่วนต่างๆของผัก เมื่อเรานำผลไม้หรือผักเข้ามาในบ้าน แล้วทิ้งไว้สักพักในอุณหภูมิที่เหมาะสม ไข่ก็จะฟักออกมาเป็นตัว และเริ่มแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว กลายเป็นปัญหาแมลงหวี่ระบาดในที่สุด ดังนั้นการเลือกผลไม้และผักที่สดใหม่ และล้างทำความสะอาดอย่างละเอียดก่อนนำมาเก็บไว้ จึงเป็นวิธีที่เราสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการนำพาแมลงหวี่เข้ามาในบ้านได้ค่ะ และสาเหตุที่สี่คือมีช่องเปิดและรอยแตก ถึงแม้ว่าเราจะดูแลความสะอาดในบ้านดีแค่ไหน แต่หากมีช่องเปิดหรือรอยแตกตามผนัง เพดาน หรือบริเวณขอบหน้าต่างและประตู ก็อาจเป็นช่องทางให้แมลงหวี่เล็กๆ เล็ดลอดเข้ามาได้ง่ายๆค่ะ เนื่องจากแมลงหวี่มีขนาดเล็ก จนสามารถแทรกตัวผ่านรอยแยกที่เรามองข้ามไปได้ เมื่อเข้ามาในบ้านได้แล้ว พวกแมลงหวี่ก็จะไปหาแหล่งอาหารและความชื้นที่เหมาะสมในการดำรงชีวิตและขยายพันธุ์ การอุดรอยรั่วหรือช่องโหว่ต่างๆในบ้านให้มิดชิด จึงเป็นอีกหนึ่งวิธีสำคัญในการป้องกันไม่ให้แมลงหวี่เข้ามาสร้างความรำคาญ และช่วยให้บ้านของเราสะอาด ปราศจากแมลงเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และสาเหตุที่ห้านะคะ ถังขยะที่ไม่สะอาดและไม่ได้ปิดมิดชิด เศษอาหารต่างๆที่ถูกทิ้งลงในถังขยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเศษอาหารที่เริ่มบูดเน่า จะส่งกลิ่นที่ดึงดูดแมลงหวี่ได้อย่างดีเยี่ยม ยิ่งถ้าถังขยะไม่ได้ปิดมิดชิด แมลงหวี่ก็จะสามารถเข้าไปวางไข่และเจริญเติบโตได้อย่างสบาย ทำให้เกิดปัญหาแมลงหวี่จำนวนมาก บินวนเวียนอยู่รอบๆถังขยะ และอาจลามไปยังส่วนอื่นๆของบ้านได้ การรักษาความสะอาดถังขยะ เททิ้งขยะบ่อยๆ และปิดฝาถังขยะให้สนิท จึงเป็นวิธีพื้นฐานแต่สำคัญมากในการป้องกันและลดจำนวนแมลงหวี่ในบ้านของเราค่ะ สาเหตุที่หกนะคะ ดินที่มีอินทรีย์วัตถุมากเกินไปและมีความชื้น ดินที่มีอินทรีย์วัตถุและมีความชื้นมาก ก็เป็นอีกหนึ่งสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของแมลงหวี่บางชนิดได้ดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แมลงหวี่ที่ชอบอาศัยและวางไข่ในดินที่มีความชื้น และมีสารอาหารจากการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุ เช่น ดินในกระถางต้นไม้ที่เราอาจรดน้ำมากเกินไป หรือมีเศษซากพืชผักที่เน่าเปื่อย การปล่อยให้ดินในกระถางมีความชื้นสูงอยู่ตลอดเวลา หรือมีเศษอินทรีย์วัตถุสะสม ก็สามารถเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงหวี่ที่เราคาดไม่ถึงได้ ดังนั้นการดูแลดินในกระถางให้มีการระบายน้ำที่ดี ไม่รดน้ำมากเกินไป และกำจัดเศษพืชที่เน่าเปื่อยออกไป จึงเป็นวิธีช่วยลดปัญหาแมลงหวี่ที่อาจเกิดขึ้นจากบริเวณต้นไม้ในบ้านของเราได้ค่ะ สาเหตุที่เจ็ดนะคะ ท่อระบายน้ำที่ไม่สะอาด เศษอาหารไขมันหรือสิ่งสกปรกต่างๆ ที่สะสมอยู่ในท่อระบายน้ำ เมื่อเกิดการบูดเน่าและหมักหมม จะกลายเป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ และเป็นที่อยู่อาศัยที่ชื้นแฉะ เหมาะแก่การวางไข่และเจริญเติบโตของแมลงหวี่เป็นอย่างยิ่ง กลิ่นเหม็นที่มาจากท่อระบายน้ำ ก็ยิ่งดึงดูดให้แมลงหวี่เข้ามามากขึ้น การดูแลรักษาความสะอาดของท่อระบายน้ำอย่างสม่ำเสมอ โดยการราดน้ำร้อน หรือใช้น้ำยาทำความสะอาดท่อบ้าง จะช่วยกำจัดสิ่งสกปรก และลดโอกาสการเกิดแหล่งเพาะพันธุ์แมลงหวี่ในบริเวณนี้ได้ค่ะ และ แปด ค่ะ ผ้าเช็ดทำความสะอาดและฟองน้ำที่เปียกชื้น ผ้าเช็ดทำความสะอาดและฟองน้ำที่เปียกชื้น ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงหวี่ได้ ความชื้นที่อยู่ในผ้าและฟองน้ำที่ใช้แล้ว ประกอบกับเศษอาหารหรือคราบสกปรกที่ตกค้างอยู่ จะเป็นอาหารชั้นดีให้แก่ตัวอ่อนของแมลงหวี่ได้เป็นอย่างดีค่ะ ยิ่งถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ในที่อับชื้นเป็นเวลานาน ก็อาจจะยิ่งเอื้อต่อการเจริญเติบโตของแมลงชนิดนี้ และทำให้เราสังเกตเห็นแมลงหวี่บินวนเวียนอยู่ใกล้ๆบริเวณเหล่านี้ได้ การล้างทำความสะอาดผ้าและฟองน้ำให้สะอาดหลังการใช้งานทุกครั้ง บีบน้ำออกให้หมด และผึ่งให้แห้งสนิท จะช่วยตัดวงจรชีวิตของแมลงหวี่และลดปัญหานี้ได้ค่ะ มาถึงสาเหตุที่เก้านะคะ ขวดและกระป๋องเปล่าที่มีคราบหวาน ขวดแก้วหรือกระป๋องที่ทิ้งไว้โดยยังมีคราบน้ำหวาน น้ำผลไม้ หรือเครื่องดื่มอื่นๆติดอยู่ ก็เป็นเหมือนกับสัญญาณไฟเขียวที่เชื้อเชิญให้แมลงหวี่เข้ามาอย่างง่ายดายเลยค่ะ เพราะความหวานที่ตกค้างอยู่เป็นแหล่งอาหารที่ดึงดูดใจแมลงหวี่เป็นพิเศษ และเมื่อทิ้งไว้นานๆ คราบหวานเหล่านี้ก็จะเริ่มบูดเน่า หมักหมม ยิ่งส่งกลิ่นที่ล่อตาล่อใจให้แมลงหวี่เข้ามารวมตัวและวางไข่ การล้างทำความสะอาดบรรจุภัณฑ์เหล่านี้ทันทีหลังใช้งาน หรืออย่างน้อยก็ล้างน้ำเปล่าก่อนทิ้ง จะช่วยกำจัดคราบหวานที่เป็นต้นเหตุของปัญหาแมลงหวี่ได้ค่ะ มาถึงสาเหตุที่สิบกันแล้วนะคะ นั่นก็คือสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและชื้น สภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและมีความชื้นสูง เป็นสภาวะที่เหมาะสมอย่างยิ่งต่อการเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ของแมลงหวี่เลยค่ะ อุณหภูมิที่อุ่นช่วยให้วงจรชีวิตของแมลงหวี่สั้นลง ทำให้แมลงพาหะนำโรคชนิดนี้สามารถเติบโตจากไข่ไปเป็นตัวเต็มวัยได้รวดเร็วขึ้น นอกจากนี้นะคะ ความชื้นยังเป็นปัจจัยสำคัญต่อการอยู่รอดของแมลงหวี่และตัวอ่อน ดังนั้นในบริเวณที่มีความร้อนชื้น เช่น ในห้องครัวหรือใกล้กับแหล่งน้ำ หากมีเศษอาหารหรือสิ่งสกปรกอื่นๆร่วมด้วย ก็จะยิ่งกลายเป็นสวรรค์ของแมลงหวี่ ทำให้เราพบเจอปัญหาแมลงหวี่ได้บ่อยครั้ง ซึ่งการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในบ้านให้เหมาะสม และรักษาความสะอาดควบคู่กันไป จึงเป็นวิธีสำคัญในการป้องกันปัญหาแมลงหวี่อย่างยั่งยืนค่ะ และนั่นก็คือตัวอย่างของสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของแมลงหวี่นะคะ แมลงหวี่มีแล้วกวนทั้งกายกวนทั้งใจค่ะ แถมยังเป็นพาหะนำโรคต่างๆได้ด้วย ดังนั้นเราจึงควรจัดการสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราให้ดี พยายามเก็บกวาดตลอดเวลา รีบกินรีบล้าง ถังขยะก็จัดการหาฝามาปิดให้เรียบร้อย ผูกปากถุงขยะ รางระบายน้ำ ฉีดล้างเป็นประจำสม่ำเสมอ ก็จะทำให้ปัญหาของแมลงหวี่ลดน้อยไป หรือไม่เกิดขึ้นกับบ้านของเราเลยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ